เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ เหล่าคนดังหลายคนก็ได้ใช้โอกาสนี้โพสต์โมเมนต์ดีๆเกี่ยวกับคุณพ่อ หนึ่งในนั้นคือนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีสุดเซ็กซี่ ใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาสยาม ที่ปีนี้ไม่ได้แค่มีคำอวยพรซึ้งๆ ถึงคุณพ่อเท่านั้น แต่เจ้าตัวยังหอบเงินปึกใหญ่หลายปึกมาให้คุณพ่อเป็นของขวัญ โดยสาวใบเตยได้โพสต์ภาพขณะที่คุณพ่อกำลังอุ้มเงินกองโต ระบุข้อความว่า เชื่อว่าป้าป๋าไม่ต้องการอะไรมากนอกจากสิ่งนี้ค่ะ เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆของป้าป๋านะ รักป้าป๋าที่สุดในโลก แข็งและแรงมากแบบนี้ตลอดไปจ้ะ แฮชแท็ก ไม่มีทุนการศึกษาใส่ชุดนักศึกษามาหาเรา ป้าป๋ากล่าว ขณะที่พิธีกรคนดังมดดำคชาภาตันเจริญ ก็ได้โพสต์ถึงคุณพ่อสุชาติตันเจริญ ประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมกับบอกว่าแม้จะเป็นพ่อลูกที่คิดต่างในเรื่องของการเมือง แต่ก็มีความเคารพในอิสระทางความคิดซึ่งกันและกัน โดยระบุว่า มดดำอาจไม่ใช่ลูกที่พ่อคาดหวังไว้ น่าจะผิดหวังทุกอย่างสำหรับความหวังของพ่อ แต่จำคำที่พ่อสอนว่าวันหนึ่ง ลูกของพ่อต้องเก่งให้ได้กว่าพ่อ ลูกพ่อต้องทำให้สำเร็จมากกว่าพ่อ พ่อเชื่อมั่นอย่างนั้น และความเป็นจริงไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของพ่อ คำที่พ่อคอยให้กำลังใจ แม้จะคำสั้นมาก มันเลยทำให้ไม่เคยหยุดเลย เมื่อมีโอกาสทำงาน เป็นพ่อลูกที่เจอกันน้อยมาก คุยกันได้ไม่นานแล้วทะเลาะกัน ความคิดมักไม่ตรงกันเลย ส่วนใหญ่น้องชายจะอยู่กับพ่อตลอดมากกว่า แค่อยากบอกพ่อขอบคุณสำหรับอิสระทางความคิด ขอบคุณชีวิตนี้ที่มีพ่อ รักป่านะ รักมากด้วย ได้แต่พิมพ์ละนะ เจอหน้าก็พูดไม่ออก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ซึ้งๆระหว่างพ่อลูกของคนในวงการบันเทิงปีนี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ